สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับเป็นสี่สิบนะครับตัวที่สองนะครับไม่ใช่ตัวแรกนะครับราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ใบดันอย่างเดียวนะครับเป็นใบดันคันบนนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถมีเล่มทะเบียนนะครับรถสวยรถไล่ป้าเดี๋ยวผมพาไปรับลูกค้าที่หารถไถมือสองอยู่นะครับสภาพดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับเป็นตัว L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับก็จะเหมาะไปทางแบบใช้งานส่วนตัวนะครับรถขนาดสี่สิบแรงนะครับตัวนี้เป็นตัว Special ตัวที่สองนะครับตัวแรกจะเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดใบดันหน้าตราช้างนะครับเป็นคันบนนะครับ อ่ามันก็จะ ท้องข้างล่างก็จะโล่งหน่อยนะครับไม่เหมือนคันล่างนะครับ อ่าคันนี้รถประมาณปีหกสี่หกห้านะครับรถมีเลขทะเบียนนะครับแต่รอเล่มประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ อ่า ราคานะครับราคาไม่แพง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าน่าจะถูกที่สุดเท่าที่ผมเคยขายมาแล้วนะ เพราะว่าอย่าง L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที รุ่นก่อนเนี่ยอุปกรณ์หน้าหลังเนี่ย ที่ผมขายถูกสุดก็จะอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะครับ เอส พี อย่างผมขายเนี่ย อุปกรณ์หน้าหลังครบจะอยู่ประมาณ สามแสน ปลายนะครับ ถึงประมาณ สี่แสน กว่าเนี่ยตัวตัวโฉมเนี้ยนะครับแต่คันนี้โดดมาเลยนะครับ คือผมได้มาราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ แล้วรถก็สภาพดีด้วยนะครับรถเป็นรถไล่นะครับเนี่ยพวกนี้สีสันอะไรเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยดูนะ หัวน้องหัวน็อตนะครับเดิมหัวมาร์คเมิร์กอยู่ครบหมดนะครับ อ่าไล่ไปตั้งแต่ซีล้อหน้านะครับ ก็อาจจะมีเคยแกะเคยเปลี่ยนบ้างนะครับตามอายุไม่มีอะไรนะครับซีล้อลูกหมากคันส่งเปลี่ยนให้แล้วนะครับยางหน้านะครับสภาพดีนะครับ ยางหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับกระทะล้อก็เดิมๆนะครับเนี่ยพวกมาร์คหัวน้องหัวน็อตเห็นไหมยังอยู่ครบนะ อ่า เบาะเบอะเดิมนะครับก็จะมีเก็บนะครับรอยถลอกแถวเนี้ยแถวเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยสีตัวเดิมท่อนคลัตช์ยังไม่เคยแกะฝาครอบเกียร์ยังไม่เคยแกะนะครับ เห็นไหมหัวน้องหัวน็อตอะไรพวกนี้มันยังดูเป็นของเดิมนะครับรถคือมันไม่ได้ลงนาน้ำนะครับผมไม่ต้องไปทำสีทำอะไรนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นสีเดิมๆหมดเลย อ่า เนี่ยสนใจไหมสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ รถถือว่าสภาพดีเลยเนี่ยดูโครงเครื่องหลังคาอะไรยังไม่มีปุดไม่มีเบี้ยว เอ่อด้านท้ายเดิมๆนะครับซีล้อหลังสองข้างยังไม่เคยแกะเลยนะครับพวกมาร์กโรงงานนะครับยังอยู่ครบหมดนะครับฝาบนยังไม่เคยเปิดนะเนี่ยพวกมาร์กโรงงานนะครับอยู่ครบหมดหัวน้องหัวน็อตเดิมหมดนะ อ่ะเป็นไง ถือว่าเอาได้นะราคา ราคาแบบเออน่าสนใจอ่ะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเอง แล้วรถก็ถือว่าสภาพดีด้วยนะมันไม่ใช่แบบรถลงนามาแล้วไปไปสาดสีนะครับสีเทาสีส้มอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่รถมันยังพื้นฐานดี แป๊บเปิ๊บเดิมเห็นไหมมาร์คเมิร์กอะไรพวกนี้ยังอยู่เป็นของเดิมหมดนะครับเนี่ย เนี่ยดูซีลล้อไอ้ซีลล้อก็อาจจะมีเปลี่ยนนะครับตามอายุอย่าไปถือสามันเลยนะครับรถมันมีอายุการใช้งานนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยดูโดยรวมเนี่ยพวกนี้สีเดิมๆหมดนะครับ อ่ะถ้าสนใจนะครับนี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม ใบดันคันบนนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ ต้องการผันหลังโรตารี่ที่ร้านมีนะครับก็เพิ่มเพิ่มเงินขึ้นไปนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวไปลองขับกัน อ่ะนะครับเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับ เสียงเครื่องไม่เคกนะ ดูน้ำก่อนนะครับน้ำปกตินะครับน้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีฟองอากาศ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ห้องเครื่องอะไรพวกนี้เดิมๆหมดนะครับ มาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ รถถือว่าสภาพดีเลยแหละแล้วราคาก็ดีด้วยนะครับปั๊มน้ำนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มาร์คเมิร์ก ของเดิมโรงงานคือเครื่องไม่เคยยุ่งนะครับ หัวชงหัวฉีดไม่เคยขยับไม่เคยปรับอะไรรถเครื่องแห้งๆเลยเนี่ย หัวชงหัวฉีดอะไรเดิมหมดนะครับ ไม่เคยแกะนะครับเครื่องยนต์เดิมๆ เนี่ยพวกสติ๊กเกอร์นะครับ มาร์กจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดพลาสติกพลาสติก ไม่มีแตกนะครับ ฝาครอบวาล์วเดิมนะครับยังไม่เคยแกะนะครับ ก็ถือว่าสภาพดีเลยนะ อ่ะห้องเครื่องนะครับประมาณนี้นะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ เครื่องปกติ ไปครับเดี๋ยวลองขับนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่เกียร์นะครับเกียร์ high แล้วกันนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ นี่ดูพวงมาลัยนะครับมือเดียว ไม่หนักนะครับน้ำหนักปกติเลยนะครับ สาม สี่นะครับ อ่าทีนี้ถอยหลังบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ สี่นะครับ อ่าโอเคนะครับเกียร์เกอร์นะครับเข้าได้ปกติทุกเกียร์นะครับท้ายไม่หอนนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยดีนะครับพวกอ่า feeling นะครับการเหยียบคลัตช์อะไรพวกนี้ดีเลยนะครับระยะคงระยะคลัตช์ระยะเบรกนะครับดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแก้ให้นิดนึงนะครับคันโยกใบดันนะครับมันเฟิบๆนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมีรั่วซึมตรง ตรงแถวๆนี้นะครับ โอลิงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับไม่มีอะไรมันมีน้ำมันซึมๆหยดๆลงมานะครับ เป็นโอลิงไอตัวขับสี่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับรถก็ยัง โอเคอ่ะถือว่าโอเคเลยแหละถือว่าดีอ่ะนะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะว่าเป็นไงแต่รถรถคันนี้ผมถือว่าโอเคอ่ะ ราคาก็ดีสภาพก็ดีนะครับ รถไม่ได้ลงน้ำนะครับสวยๆเดิมๆอ่ะ ลองดูครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับรถไถนะครับ Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ ตัวรถนะครับประมาณปีหกสี่ หกห้านะครับประมาณนี้รถมีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวรถมีใบดันหน้านะครับเป็นคันบนนะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์หลังนะครับซื้อเพิ่มได้นะครับต้องการอะไรที่ร้านมีหมดนะครับถ้าสนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับหรือแอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับถ้าลูกค้าอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูนะครับวิดีโอคอลได้นะครับแอดไลน์ผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อย่างที่แจ้งไป ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ มันไม่มีหลอกอยู่แล้วแหละถ้าเกิดวิดีโอคอลนะครับมันหลอกไม่ได้เพราะว่า ไอ้พวกมิจฉาชีพมันไม่มีรถนะครับมันก็อาศัยส่งคลิปวิดีโอส่งรูปภาพนะครับ อ่าแล้วก็อาศัยราคานะครับถูกๆล่อล่อตาล่อใจนะครับไอ้ผมเนี่ยมันมีรถนะครับราคาคันนี้ก็ถือว่าผมว่ามันก็ไม่แรงนะครับราคาแบบฟังได้น่าสนใจนะครับแล้วก็รถแบบมันมีจริงๆนะครับก็แอดไลน์วิดีโอคอลมาแล้วก็ผมจะถ่ายดูสดๆเลยนะครับส่งทั่วประเทศนะครับถ้าเกิดไม่สนใจเออไม่ใช่ถ้าเกิดไม่สะดวกมาดูนะครับก็นั่นแหละวิดีโอคอลมานะครับเดี๋ยวถ่ายดูเลยนะครับรายละเอียดอยากอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับถ่ายให้ อ่ะแล้วเดี๋ยวยังไม่จบนะครับอ่าเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเช็คฟงเช็คไฟสายพงสายพานเช็คให้หมดพร้อมใช้งานรถอะพื้นฐานมันดีอยู่แล้วนะครับรถเป็นรถไล่นะครับไม่ได้ลงน้ำนะครับแล้วก็พวกเครื่องก็สีสันอะไรมันยังเป็นสีเดิมๆนะครับสวยนะครับรถสภาพดีนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับ